นี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Health Me พร้อมด้วยสาระดีๆสำหรับคนรักสุขภาพ ส่งตรงถึงบ้านคุณผู้ชมทุกวันพุธบ่าย 2 โมงครึ่งแบบนี้นะคะ วันนี้ป่านมีเรื่องราวอะไรมาฝากบ้าง ไปชมตัวอย่างรายการกันเลยค่ะ
กลุ่มโรค NCD เนี่ยประกอบด้วยหลายพันโรคนะครับมี4โรคสำคัญที่คิดว่าเป็นก่อปัญหาใหญ่ในสังคม
เริ่มต้นช่วงนี้กับโครงการ To be Number One ค่ะ ซึ่งโครงการ To be Number One เป็นโครงการเพื่อรณรงค์ป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในกลุ่มเยาวชนค่ะ รายการของเราก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่จะนำเสนอผลงานของน้องๆในโครงการค่ะ ส่วนวันนี้เราจะไปชมผลงานกันที่จังหวัดไหน ไปติดตามกันเลยค่ะ
จังหวัดลพบุรีได้เริ่มดำเนินโครงการ To be Number One ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2546 เป็นต้นมา ภายใต้ 3 ยุทธศาสตร์เข้มแข็ง มีการบริหารจัดการเชิงบูรณาการ ทั้งแผนงาน โครงการ บุคลากร งบประมาณ โดยมีองค์กรหลักร่วมกัน สนับสนุนภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน จนเกิดเป็นรูปธรรม โดยมุ่งเน้นการรณรงค์เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเยาวชน และประชาชนทั่วไป เพื่อสร้างกระแสการเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด มีการขยายเครือข่ายในรูปแบบของสมาชิก และสนับสนุนส่งเสริมการรวมตัวของเครือข่ายสมาชิก จัดตั้งเป็นชมรม To be Number One โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาสังกัดสำนักงานเขต พื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 5 ที่มุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้เป็นเยาวชนของชาติ มีทักษะในการดำรงชีวิต เน้นกิจกรรมสร้างสรรค์ และปลูกฝังให้เยาวชนรู้จักปฏิเสธสิ่งเสพติด ภายใต้พระดำรัสของใต้ฝ่าพระบาทที่ว่า เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ตลอดจนได้ตั้งชมรม To be Number One ขึ้นในปีการศึกษา 2554 และต่อมาสมาชิกพร้อมใจกันพัฒนาสู่รูปแบบของศูนย์เพื่อนใจ To be number one เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่สมาชิก จัดบริการเพื่อนช่วยเพื่อน รวมทั้งจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ตามความต้องการของสมาชิก ภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์ สร้างสุข แก้ปัญหา พัฒนา EQ ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน 3,446 คน
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม s t o b a c ค่ะ เป็นการทำกระเป๋าหรือตะกร้าจากหลอดนะคะ จุดเริ่มต้นของการที่เราทำก็คือ เราต้องการทำอะไรที่มันมีประโยชน์ค่ะ ก็เลยลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตดู แล้วก็เลยเจอกระเป๋าจากหลอดค่ะ อุปกรณ์ก็คือก็จะมีหลอดนะคะ มีกรรไกรมีที่วัดค่ะ มีสายกระเป๋า มีผ้า มีลูกไม้ค่ะ วิธีทำนะคะคือเราจะนำหลอดนะคะมาตัดตามขนาดที่เราต้องการค่ะ แล้วก็จะนำมาสานกันต่อไปเรื่อยๆ ดังลายที่เรา search มาจากเน็ตค่ะ แล้วเราก็จะเย็บมุมด้วยผ้านะคะ แล้วก็ติดด้วยลูกไม้ แล้วก็ใส่หูกระเป๋าค่ะ ประโยชน์ของกระเป๋านะคะ สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ หิ้วของหนักๆได้ค่ะ ก็จะไม่หลุดค่ะ ประโยชน์ที่เราได้จากการทำกระเป๋าหลอดนะคะ คือเราสามารถใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ สามารถเพิ่มมูลค่าให้กับหลอดค่ะ สามารถนำเงินที่ได้ไปทำกิจกรรมต่อๆไปได้ค่ะ แล้วก็เราก็จะได้รู้ถึงการทำค่ะ หนูก็ต้องขอขอบคุณโครงการ To be Number One นะคะ ที่ทำให้พวกหนูได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ได้รู้ขั้นตอนการทำกระเป๋าหลอดที่สามารถนำไปใช้ได้จริง เพิ่มมูลค่าให้กับหลอดนะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเฉลิมชัยชื่นกูล จากโรงเรียนพิบูลวิทยาลัยจังหวัดลพบุรีครับ จุดเริ่มต้นของกิจกรรมแกะสลักนะครับ คือการที่โรงเรียนเปิดสอนวิชาแกะสลักครับ และพวกผมมีความสนใจเลยไปเรียนกับอาจารย์ครับ และอาจารย์เห็นแววของพวกผม เลยพาพวกผมไปแข่งขันแกะสลักที่งานศิลปหัตถกรรมภาคกลางและตะวันออกครับ และเราได้รับเหรียญทอง 3 ปีซ้อนครับ และอุปกรณ์ที่เราแกะสลักนะครับ ไม่ยากเลยครับ คือมีมีดเพียงเล่มเดียวครับ เราก็สามารถแกะสลักผักและผลไม้ให้ออกมาในรูปแบบต่างๆ ตามที่เราต้องการ และในลายที่แกะสลักอยู่นี้นะครับ คือเป็นลายที่เราคิดค้นขึ้นเองด้วยครับ คือนำมาประยุกต์จากลายเดิมครับ แล้วก็จะมีลายที่เรา search หาจากอินเทอร์เน็ตครับ เป็นการหาความรู้เพิ่มเติมครับ ประโยชน์ของผลไม้แกะสลักนะครับ คือสามารถนำไปทำพานไหว้ครู จัดสถานที่ต่างๆ ในโรงเรียนครับ แล้วก็สามารถนำไปขึ้นโต๊ะอาหารครับ ประโยชน์ของการแกะสลักนะครับ 1. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และฝึกสมาธิให้อยู่กับตัวเราครับ 2. เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยให้กับรุ่นน้องครับ 3. เป็นการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ และ 4. เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวครับ
เป็นคนดี
ในโอกาสนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระราชทานพระอนุญาตให้สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดลพบุรีศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขต 11 จังหวัดลพบุรีจำนวน 30 คนเข้าเฝ้าและพระราชทานคำแนะนำและกำลังใจเพื่อกลับมาเป็นคนดีของสังคมจากนั้นเสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการและทรงทอดพระเนตรการเต้น cover dance จากสมาชิก To be Number One โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยและโรงเรียนเครือข่ายถวายรายงานการดำเนินงานของชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ตลอดจนซักถามปัญหาต่างๆพร้อมพระราชทานคำแนะนำในการแก้ไขปัญหาทำให้เกิดขวัญกำลังใจแก่อาสาสมัครและสมาชิกศูนย์เพื่อนใจ To be Number One จังหวัดลพบุรีเป็นอย่างหาที่สุดมิได้
โครงการ To be Number One เป็นโครงการที่ก่อตั้งมากว่า 12 ปีค่ะ และมีการดำเนินงานที่เข้มแข็งขยายเครือข่ายในรูปแบบชมรม กระจายอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะทำให้เด็กๆในประเทศของเราได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และห่างไกลยาเสพติดที่สำคัญนะคะ เยาวชนเหล่านี้แหละค่ะ ที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปด้วยค่ะ
คำว่าแชมป์ ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือบทพิสูจน์ทุกความหมายในเสี้ยววินาที Hilux Vigo แชมป์เหล็กเต็มสมรรถนะพร้อมฝ่าฟันทุกเส้นทาง
Neuf. Grand Praia.
Hilux Vigo แชมป์
วันนี้ ซื้อวีโก้แชมป์ดาวแค่ 15,000 บาทพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
เจ้าของวีโก้แค่โชว์กิโลเมตรที่ขับลดอีกสูงสุด 25,000 บาท
ขับเยอะได้เยอะถึง 31 สิงหาคมนี้
เยอะจริงๆ
นี่เยอะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินอ่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
เมื่อมีอาการท้องเสียเนื่องจากสารพิษในอาหารหรือมีแก๊สในกระเพาะใช้คาร์บอนมีตัวยา Activated Charcoal คาร์บอนจากเกรเตอร์ฟาร์มาอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ไมพาราบรรเทาอาการปวดหัวปวดประจำเดือนลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอลไมพารา 12 เม็ด10 บาทจากเกรเตอร์ฟาร์มาอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เยอะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินอ่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
How we do your Thai?
อาหารไทยอ่ะทำไม่ยากก่อนอื่นอ่ะต้องเตรียมเครื่องก่อน
ใส่น้ำแกงแล้วใส่กุ้งเลยหรือ
รอน้ำแกงเดือดก่อนแล้วค่อยใส่กุ้ง
แล้วทำไงต่อ
ใส่เห็ดรอสุกแล้วปิดไฟซะ
Oh, very easy.
อ้าวต้มยำกุ้งของเคที่
แกงนี้กินกับอะไร
ลืมหุงข้าวอ่ะ
แกงไทยมันต้องกินกับข้าวสวยร้อนๆเท่านั้นถึงจะเข้าถึงรสถึงชาติความเป็นไทยรอยไทย
อัมพลฟู้ด
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงที่ 2 รายการค่ะ การใช้ชีวิตของผู้คนในยุคปัจจุบัน เปรียบเสมือนทางด่วนที่จะก่อให้เกิดโรคร้ายได้อย่างง่ายดายค่ะ โดยเฉพาะพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่สมดุล ทั้งการกิน การนอน การออกกำลังกาย และการทำงานค่ะ พฤติกรรมเหล่านี้จะก่อให้เกิดโรคอะไรบ้าง และเราจะมีวิธีการป้องกันอย่างไร ไปฟังจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
ครับคำว่า NCD ก็มาจากภาษาอังกฤษคำว่า non-communicable diseases นะครับแปลว่าโรคไม่ติดต่อนะครับในอดีตเนี่ยเราเรียกว่าบางทีก็เรียกว่ากลุ่มโรคเรื้อรังนะครับหรือว่าโรคไม่ติดต่อบ้างนะครับซึ่งคำว่า NCD เนี่ยนะครับแม้จะเป็นคำใหม่กับสังคมไทยนะครับแต่ตัวโรคเนี่ยไม่ได้เป็นโรคใหม่ มันเป็นการสะสมมาตั้งแต่เล็กนะครับตั้งแต่เล็กเลยนะครับการที่เราไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยทารกคนนั้นโอกาสจะ กลายไปเป็นผู้ เด็กที่อ้วนเด็กที่มีปัญหาสุขภาพในอนาคตก็ตาม มานะฮะ กลุ่มโรค NCD เนี่ยประกอบด้วยหลายพันโรคนะครับเพียงแต่ว่ามีกลุ่มใหญ่ๆของมันนะครับ ผมขออนุญาตเรียกเป็นหัวหน้าโจรนะครับมีสี่โรคสำคัญที่คิดว่าเป็นก่อปัญหาใหญ่ในสังคมนะครับทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าโรคอื่นไม่สำคัญนะครับแต่ว่าถ้าเราจัดการกับสี่โรคนี้ได้เนี่ยปัญหาการเสียชีวิตจาก NCD จะลดลงมากสี่โรคนี้ได้แก่อะไรบ้างครับโรคที่ 1 คือโรคหัวใจและหลอดเลือดในกลุ่มนี้ก็คือโรคของหัวใจโรคหลอดเลือดหัวใจโรคหัวใจขาดเลือดโรคกล้ามเนื้อหัวใจโรคหลอดเลือดทั้งหลายนะครับรวมถึงในกลุ่มนี้ก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตคือหลอดเลือดของสมองนั่นเองนะครับกลุ่มที่2เนี่ยคือโรคมะเร็งครับคือเป็นมะเร็งได้ทั่วร่างกายซึ่งเรามีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับกลุ่มที่ 3 คือกลุ่มโรคเบาหวานนะครับเรามีผู้ป่วยเบาหวานซึ่งถ้าเราหยุดเบาหวานไม่ได้เนี่ยจะนำมาอีกปัญหาเรื่องปัญหาตานะครับปัญหาไตวายนะครับซึ่งตามมามากมายแล้วกลุ่มที่โรคที่ 4 คือโรคปอดเรื้อรังหรือว่าเราเข้าใจกันดีคือโรคถุงลมโป่งพองทีนี้ถ้าเราไปดู กลุ่มผู้สูบบุหรี่ก็จะเป็นโรคกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะครับกลุ่มโรค NCD นะครับเกิดจากปัจจัยหลายร้อยชนิดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับมันมีกลุ่มที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้นะครับเช่นอายุเช่นเพศเช่นพันธุกรรมที่คุณพ่อคุณแม่ให้มานะครับสิ่งที่เราสนใจคือปัจจัยที่เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้มีอยู่2กลุ่มด้วยกันนะฮะกลุ่มแรกคือด้านพฤติกรรม นะครับพฤติกรรมเนี่ยก็ประกอบด้วยการดื่มสุรานะครับการสูบบุหรี่หรือยาสูบนะครับอันที่3คือพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมนักนะครับโดยเฉพาะอาหารประเภทหวานมันเค็มนะครับและพฤติกรรมที่4นี่คือการมีกิจกรรมทางกายน้อยหรือว่าการออกกำลังกายไม่พอเพียง ครับสำหรับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยเป็นหัวใจของการป้องกันและควบคุมวิกฤต NCD นะครับสำหรับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนี้นะครับก็ต้องเป็นบทบาทของตั้งแต่แน่นอนครับตัวบุคคลตัวครอบครัวโรงเรียนวัดต่างๆนะครับเรื่องชุมชนช่วยกันขณะเดียวกันหน่วยงานนะครับก็มีส่วนมากนะครับในการสร้างความตระหนักนะครับสร้างความเข้าความรู้ความเข้าใจทุกแก่ประชาชนทุกท่านเนี่ยนะครับว่า NCD เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะครับ พฤติกรรมเสี่ยงเนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันถ้าเราปรับเปลี่ยนได้ถ้าเราปรับเปลี่ยนวันนี้ เราก็ลดความเสี่ยงของ NCD นะครับหรือแม้แต่ผู้ป่วยที่เป็นแล้วนะครับไม่ใช่ว่าหมดหวังนะครับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจะเพิ่มคุณภาพชีวิตของท่านจะทำให้ท่านมีชีวิตอยู่กับ ลูกกับหลานกับครอบครัวได้ยาวนานมากขึ้นอีกด้านหนึ่งที่ทำได้คือการพยายามคัดกรองนะครับในตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขก็พยายามมีมาตรการในการพยายามคัดกรองนะครับกลุ่มเสี่ยงถ้าเราคัดกรองได้คัดกรองเนี่ยคัดกรองตั้งแต่พฤติกรรมนะครับเราดูพฤติกรรมซิว่าเราสูบบุหรี่อยู่ไหมเราดื่มสุราเนี่ยมากจนเกินมีปัญหาหรือยังหรือว่าคัดกรองการเปลี่ยนแปลงครับหรือที่เรียกว่าการตรวจวัดความดันโลหิตสูงการเช็คน้ำตาลในเลือดนะครับการเช็คระดับไขมันการตรวจน้ำ รอบเอวนะครับแล้วก็น้ำหนักของตัวเองซึ่งทำได้ง่ายๆนะครับจะรู้ว่าตัวเองอ้วนหรือไม่อ้วนอะไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าเป็นผู้ใหญ่นะครับผมแนะนำสูตรง่ายๆนะครับว่าวัดรอบเอวได้เท่าไหร่นะครับเอารอบพุงเลยนะครับไม่ใช่รอบกางเกงนะครับคูณ2สิครับว่า ส่วนสูงเราเป็นยังไงบ้างคนที่ รูปร่างเหมาะสมเนี่ยนะครับเอาส่วนสูงมาหาร2สมมติว่าสูง180เนี่ยนะครับ รอบเอวทั้งหมดเนี่ยก็ไม่ควรจะเกิน90เซนอันนี้เป็นการวัดแบบง่ายๆนะครับว่าที่จะบอกว่าเราอ้วนหรือผอมดีไหมครับ
เราก็ได้ทราบถึงสาเหตุและอันตรายของกลุ่มโรค NCD กันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องหมั่นดูแลร่างกายให้แข็งแรง และเลี่ยงพฤติกรรมที่จะอาจจะทำให้เกิดโรคเหล่านี้ค่ะ ตอนนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ ช่วงหน้าป่านมีวิธีการเลือกรับประทานอาหารให้ห่างไกลจากกลุ่มโรค NCD มาฝากค่ะ
ก็ต้องรู้จักพอไง
อยากมีเงินน่ะ
ก็ต้องออกไปทำงาน
ด้วยหน้ากว้าง 18 นิ้ว ใหญ่กว่าแรงกว่าฮาตาริ
ใหม่ Mistine Jupes Color Rich ลิปสีอิ่ม 8 เฉดสี พร้อมเปิดตัวสีพิเศษ Angel Red มีจำหน่ายบนเครื่อง Air Asia เท่านั้น Mistine Jupes Color Rich
มิสทินมาแล้วค่ะ
เมื่อมีอาการท้องเสียเนื่องจากสารพิษในอาหารหรือมีแก๊สในกระเพาะใช้คาร์บอนมีตัวยา Activated Charcoal คาร์บอนจากเกรเตอร์ฟาร์มาอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ไมพาราบรรเทาอาการปวดหัวปวดประจำเดือนลดไข้มีตัวยาพาราเซตามอลไมพารา 12 เม็ด10 บาทจากเกรเตอร์ฟาร์มาอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีรวดเร็วสะดวกสบาย ในความสะดวกสบายก็มีความวุ่นวาย เตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมดูแลตัวเองทำได้ดื่มได้ทุกวัน VFit 5 Grain 5 ส่วนผสมจากธัญพืชข้าวกล้องงอก ลูกเดือย เม็ดบัว ถั่วเหลืองและงาดำที่มีคุณประโยชน์ วิตามิน A ช่วยในการมองเห็น วิตามิน B1 B2 วิตามิน E และแคลเซียม ดูแลตัวเองให้ดี VFit 5 Grain คุณค่าจากเมล็ดธัญญาหาร 5 ชนิด
อัมพลฟูด
คำว่าแชมป์ ไม่ใช่แค่ชัยชนะ แต่คือบทพิสูจน์ทุกความหมายในเสี้ยววินาที ไฮลักซ์วีโก้แชมป์หนึบเต็มสมรรถนะพร้อมฝ่าฟันทุกเส้นทาง
9. Gran Praieș.
ไฮลักซ์วีโก้แชมป์
วันนี้ ซื้อวีโก้แชมป์ดาวแค่ 15,000 บาทพร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
เจ้าของวีโก้แค่โชว์กิโลเมตรที่ขับลดอีกสูงสุด 25,000 บาท
ขับเยอะได้เยอะถึง 31 สิงหาคมนี้
จริงจริง
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าโรค NCD นั้นอันตรายอย่างไร และหนึ่งในการปฏิบัติตัวให้ห่างไกลจากกลุ่มโรค NCD ก็คือการรับประทานอาหารค่ะ แต่จะเป็นอาหารประเภทไหนนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราทราบถึงสาเหตุของการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ NCD กันไปแล้ว คราวนี้ก็ถึงเวลาที่คุณจะหันมาดูแลร่างกายให้ห่างไกลโรคนี้ค่ะ โดยเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเอง ด้วยการมีวิถีชีวิตที่สมดุลทั้งร่างกายและจิตใจ 1. เลือกรับประทานอาหารอย่างมีสติ ทานอาหารในปริมาณที่พออิ่ม เลือกอาหารที่ไขมันต่ำ ปรุงรสชาติหวานและเค็มน้อย ใน1วันควรรับประทานผักและผลไม้ที่ไม่หวาน เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์อาหารที่มีฉลากโภชนาการ ควรเลือกที่มีปริมาณเกลือและน้ำตาลต่ำ 2. ออกกำลังกายให้สมดุลกับปริมาณอาหารที่รับประทานเข้าไป หรืออย่างน้อยควรออกกำลังกายวันละ 30 นาที 3. สำหรับคนทำงานควรหาเวลาว่างลุกเดิน หรือบริหารคอแขนขา และพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นเดินขึ้นบันได 1-2 ชั้น แทนการขึ้นลิฟต์ 4. ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคร้ายค่ะ บุหรี่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอด โรคหัวใจและหลอดเลือด ส่วนเหล้าก่อให้เกิดโรคมะเร็งลำไส้ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งตับ มะเร็งเต้านมในผู้หญิง และมะเร็งรังไข่ ซึ่งในผู้ชายส่วนใหญ่ที่เป็นนักดื่มมักจะป่วยเป็นโรคมะเร็งตับค่ะ 5. ด้านจิตใจ ควรทำจิตใจให้แจ่มใส กรณีเครียดจากการทำงาน ให้หาทางผ่อนคลาย เช่นเมื่อทำงานที่ต้องใช้สายตานานๆ ให้หลับตาสักครู่ หรือมองสิ่งรอบๆตัว โดยเฉพาะพื้นที่สีเขียว อาจฟังเพลงนั่งสมาธิ หรือหาที่ปรึกษาในการระบายความเครียด และอย่าปล่อยให้เกิดความเครียดเรื้อรังเป็นเวลานานนะคะ การมีวิถีชีวิตที่เร่งรีบ ประกอบกับการออกกำลังกายที่น้อยลง สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยด้วยโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งเป็นโรคที่กำลังทวีความรุนแรงมากขึ้นในสังคมไทย การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หันมาใส่ใจสุขภาพ รู้จักรับประทานอาหารให้ถูก ออกกำลังกายให้เหมาะสม และสร้างเสริมสุขภาพจิตให้ดี การมีวิถีชีวิตที่สมดุล เป็นหนทางสู่สุขภาพดีค่ะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมวันนี้จะทำให้คุณห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้อย่างแน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมคะแม้ว่ารูปแบบการดำเนินชีวิตที่เราเคยปฏิบัติกันมาจนเคยชินจะสามารถทำให้เกิดโรคร้ายแรงได้มากมายแต่วิธีการป้องกันและลดความเสี่ยงก็ทำได้ไม่ยากเพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตให้มีความสมดุลรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอค่ะเพียงเท่านี้เราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงห่างไกลจากโรคค่ะและนี่คือทั้งหมดของรายการ Health Me ในวันนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะแชร์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ หรือว่าสนใจเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเรื่องใด ก็สามารถคลิกเข้ามาได้ที่แฟนเพจของรายการทาง www.facebook.com/dmintertv ได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อาจารย์สง่าก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพุธหน้าบ่าย 2:30 นทางททบ 5 สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับ คนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศโดยเฉพาะนักบริหาร เรามักจะพบว่าคนเหล่านั้นจะประสบชะตากรรมและชีวิตในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ที่เราเรียกว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และตอนนี้เราใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษว่าโรค NCD ซึ่งได้แก่โรคเบาหวาน ความดัน หัวใจ และหลอดเลือด คนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศและเป็นนักบริหารนั้นส่วนมากอายุ 40 ขึ้นไป คนเหล่านี้การเผาผลาญในร่างกายเริ่มลดลง กินเข้าไปเท่าไหร่ มันก็ไม่เผา ก็เลยต้องเก็บเขาไว้ ก็เลยต้องพองออกพองออก คนที่ทำงานในออฟฟิศนั้นมีโอกาสเคลื่อนไหวตัวเองน้อยมาก นั่งเซ็นหนังสืออยู่กับที่ มันก็เลยไม่ได้ใช้พลังงาน คนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศส่วนมากแล้วก็จะประชุมและประชุม แล้วก็กินเบรกและก็เบรก เบรกก็คือพวกหวานจัดมันจัด สุดท้าย คนที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศนั้นนอกจากจะไปกินเลี้ยงบ่อยแล้วยังไม่มีเวลาออกกำลังกายอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเรามาดูกันสิครับว่าแล้วจะทำอย่างไรที่เราจะป้องกันไม่ให้เกิดโรคนี้ขึ้นมาได้อันดับแรกเลยครับเมื่อรู้ว่าพฤติกรรมเราแน่นิ่งจนเกินไปอย่านั่งเซ็นหนังสืออย่างเดียวติดต่อกันเกิน1ชั่วโมงหรืออยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ลุกขึ้นมาสลัดแข้งสลัดขาทำการยืดเหยียดอันที่2ปฏิวัติเบรกในออฟฟิศจากที่เป็นเบเกอรี่เป็นขนมหวานให้มาเป็นผลไม้ให้หมดและใช้เป็นน้ำเปล่าและที่สำคัญที่สุดให้ออฟฟิศนั้นมีการออกกำลังกายเป็นประจำและงานเลี้ยงกินได้แต่ต้องเลือกอาหารให้ถูกต้อง คุณผู้ชมครับช่วง Healthy Tip จะมาพบกับท่านผู้ชมเช่นนี้เป็นประจำทุกวันพุธในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณและสวัสดีครับ
กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้จัดงานจำหน่ายสินค้าที่จำเป็นต่อการครองชีพของประชาชนในราคาต่ำกว่าท้องตลาดโดยกระจายการจัดงานในทุกอำเภอทั่วประเทศตามนโยบายของคสช.เพื่อเป็นการสร้างความกินดีอยู่ดีทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนผลการจัดงานธงฟ้าตั้งแต่ 1 มิถุนายนถึง 15 สิงหาคม 2557 ได้จัดงานธงฟ้าจำหน่ายสินค้าทั้งหมด 367 ครั้งมียอดจำหน่ายทั้งสิ้น 378,830,407 บาทสามารถลดค่าครองชีพประชาชน 2,215,421 คนเป็นมูลค่าถึง 142,771,875 บาท 73 สตางค์
สนับสนุนรายการโดย Greater Pharma อัมพลฟู้ด ฮาตาริ